ฮือฮามากค่ะลุคใหม่ของน้องแอลลี่ทำผมสีนี้รอดหรือร่วงคะเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งเลยละค่ะสำหรับน้องแอลลี่อชิรยาในวัย สิบหก ปี ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่ออ่ำอมรินทร์ค่ะ และคุณแม่จอยอัจฉริยา ที่ตอนนี้ทางคู่นั้นมีลูกสาวที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ เพราะว่าสาวน้อยแอลลี่มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้รับชมกันหลายตัวเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง งานโฆษณา แถมก่อนหน้านี้ยังมีงานละครออกมาให้ได้ชมกันด้วย ล่าสุดดูเหมือนว่าน้องแอลลี่จะมีโปรเจกต์ใหม่ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ปล่อยภาพออกมาให้ได้เห็นรับชมกันกับคอนเซปต์ Ellie in the เก้าสิบ กับเพลงที่มีชื่อว่า Replace ค่ะ ซึ่งงานนี้น้องแอลลี่ได้เปลี่ยนลุคใหม่อย่างสิ้นเชิง เพราะว่าสาวน้อยเรามาในผมสีทอง ชมพู ดูแล้วเหมาะแถมยังสวยอีกด้วยล่ะค่ะ ทุกท่านคิดว่าอย่างไรกันบ้าง สวยหรือไม่ เรามาชมพร้อมกันเลยค่ะ